สวัสดีนะครับพี่น้อง Hosanna Home Church ทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับวันนี้ที่เราได้มาพบกันเพื่อที่จะสรรเสริญพระนามของพระองค์ร่วมกันในวันนี้และวันนี้มีพระวจนะของพระเจ้าได้ทรงตรัสไว้ดังนี้นะครับ โอ้ข้าแต่พระเยโฮวาห์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะเชิดชูพระองค์ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระนามของพระองค์ เพราะพระองค์ได้ทรงกระทำบรรดาสิ่งมหัศจรรย์ คำปรึกษาทั้งหลายของพระองค์ตั้งแต่โบราณกาลเป็นความสัตย์ซื่อและความจริง ก่อนที่เราจะไปนมัสการเรามาอธิษฐานในช่วงเวลานี้นะครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสร้างฟ้าสร้างสวรรค์และแผ่นดินโลกวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายมาอยู่ต่อหน้าพระบัลลังก์ของพระองค์เพื่อที่จะสรรเสริญเยินยอพระนามของพระองค์ร่วมกันกับแผ่นดินสวรรค์ในวันนี้วันนี้ขอการทรงสถิตของพระองค์อยู่ท่ามกลางการนมัสการในวันนี้ที่จิตวิญญาณข้าพระองค์ทั้งหลายจะสัมผัสถึงการทรงสถิตของพระองค์เพราะวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะโห่ร้องส่งเสียงยกย่องสรรเสริญพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นพระผู้ช่วยให้รอด วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับนมัสการพระเจ้าร่วมกันนะครับ เราบูชาพระนามพระเจ้าพระบิ ดา เราบูชาพระนามพระเจ้าพระเย ซู องค์พระวิญญาณเราสรรเสริญอธิษฐานขอพระคุณเป็นพยานนมัสการ เรามานมัสการพระเจ้าด้วยดวงใจ เรามานมัสการพระเจ้าด้วยวิญญาณ เรายกพระองค์แสวงหา ด้วยความรักด้วยชีวิตสิ้นสุดจิตสิ้นสุดใจ พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเล ลูยา ฮาเลลูยา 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 เราบูชาพระนามพระเจ้าพระบิดา เราบูชาพระนามพระเจ้าพระเยซู องค์พระวิญญาณเราสรรเสริญอธิษฐานขอบพระคุณเป็นพยานนมัสการ เรามานมัสการพระเจ้าด้วยดวงใจ เรามานมัสการพระเจ้าด้วยวิญญาณเรายกพระองค์แสวงหา ด้วยความรักด้วยชีวิตสิ้นสุดจิตสิ้นสุดใจ พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ฮาเลลูยา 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 ขอความรักขอฤทธา ทรงเติมใจข้าให้ล้นไหล ขอความรัก ขอฤทธา ทรงเติมใจข้าให้ล้นไหล เพื่อข้าจะสรรเสริญพระองค์สิ้นดวงชีพเพื่อข้าจะสรรเสริญพระองค์สิ้นดวงใจ เพื่อข้าจะสรรเสริญพระองค์สิ้นกำลัง เพราะทรงเป็นพระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้า ขอความรัก ขอฤทธา ทรงเติมใจข้าให้ล้นไหล ขอความรัก ขอฤทธา ทรงเติมใจข้าให้ล้นไหล เพื่อข้าจะสรรเสริญพระองค์สิ้นดวงจิตเพื่อข้าจะสรรเสริญพระองค์สิ้นดวงใจ เพื่อข้าจะสรรเสริญพระองค์สิ้นกำลัง เพราะทรงเป็นพระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้า เพื่อข้าจะสรรเสริญเพื่อข้าจะสรรเสริญพระองค์สิ้นดวงจิตเพื่อข้าจะสรรเสริญพระองค์สิ้นดวงใจ เพื่อข้าจะสรรเสริญพระองค์สิ้นกำลัง เพราะทรงเป็นพระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้า เพราะทรงเป็นพระเจ้า เพราะทรงเป็นพระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้า ความรักยิ่งใหญ่เรารักจากพระบิดา จิตใจสัมผัสความรักพระองค์ รักยึดมั่นเสมอไม่มีวันสูญสิ้น ความรักช่วยซับน้ำตาข้าพระองค์ความรักยิ่งใหญ่ ความรักยิ่งใหญ่เรารักจากพระบิดา จิตใจสัมผัสความรักพระองค์ รักยึดมั่นเส มอไม่มีวันสูญสิ้น ความรักช่วยซับน้ำตาข้าพระองค์ เหตุเพราะสัมผัสความรักพระบิดา ความรักยิ่งใหญ่รวมใจ ของเรา ความรักของพระเยซู อยู่เต็มหัวใจ ความรักซึ่งส่องสว่างแก่ประชา ฮาเล ลูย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 า ความรักยิ่งใหญ่ความรักยิ่งใหญ่เรารักจากพระบิดา จิตใจสัมผัสความรักพระองค์ รักยึดมั่นเสมอไม่มีวันสูญสิ้น ความรักช่วยซับน้ำตาข้าพระองค์ เหตุเพราะสัมผัสความรักพระบิดา ความรักยิ่งใหญ่รวมใจ ของเรา ความรักของพระเยซู อยู่เต็มหัวใจ ความรักซึ่งส่องสว่างแก่ประชา ฮาเล ลูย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 า ฮาเลลูยา ฮาเล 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 ลูยา จิตใจฉันขอสรรเสริญจิตวิญญาณสรรเสริญนามบริสุทธิ์เป็นเสียงร้องด้วยเสียงสุดใจ จิตวิญญาณสรรเสริญนามบริสุทธิ์ ดวงอาทิตย์ฉายแสงและลาลาไป นี่เป็นเวลาสรรเสริญอีกครา ทุกสิ่งพัดผ่านไป และทุกสิ่งจะเกิดขึ้นตามมา และฉันจะสรรเสริญเมื่อยามเย็นเยือนมา จิตใจฉันขอสรรเสริญจิตวิญญาณสรรเสริญนามบริสุทธิ์เป็นเสียงร้องด้วยเสียงสุดใจ จิตวิญญาณสรรเสริญนามบริสุทธิ์ ความรักมันคงไม่ส่งโตเร็วไว พระนามยิ่งใหญ่พระทัยพระองค์งดงามความดีของพระองค์จะทรงทำให้ฉันร้องเพลง หนึ่งหมื่นเหตุผลใจฉันเองได้สัมผัส จิตใจฉันขอสรรเสริญจิตวิญญาณ สรรเสริญนามบริสุทธิ์เป็นเสียงร้องที่สิ้นสุดใจ จิตวิญญาณสรรเสริญนามบริสุทธิ์ความรักมั่นคงความรักมั่นคงไม่ส่งโทษเร็วไว พระนามยิ่งใหญ่พระทัยพระองค์งดงามความดีของพ องค์จะทรงทำให้ฉันร้องเพลง หนึ่งหมื่นเหตุผลใจฉันเองได้สัมผัส จิตใจฉันขอสรรเสริญจิตวิญญาณสรรเสริญนามบริสุทธิ์เป็นเสียงร้องที่สิ้นสุดใจ จิตวิญญาณสรรเสริญนามบริสุทธิ์จิตใจฉันจิตใจฉันขอสรรเสริญจิตวิญญาณสรรเสริญนามบริสุทธิ์เป็นเสียงร้องที่เสียงสุดใจ จิตวิญญาณสรรเสริญนามบริสุทธิ์สรรเสริญนามบริ สรรเสริญนามบ ริสุทธิ์สรรเสริญนามบ สรรเสริญนามบ ริสุทธิ์ อาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญนามอันบริสุทธิ์พระนามพระเยซูคริสต์เจ้าสุดท้ายนี้นะครับขอพระเกียรติและพระสิรินั้นจงเป็นของพระองค์ทั้งในปัจจุบันนี้และสืบต่อไปเป็นนิจนิรันดร์กาลขอพระคุณและสันติสุขอยู่กับพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกท่านด้วยเถิดขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับอาเมนครับ